ก็แต่ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม YGC อีกแล้วครับผม นี่ก็อยู่กับเกม Mortal kombat X ใน iPad เอาเลย ตอนนี้เล่นไปแล้วนะ เล่นไปแล้วอะไรเนี่ยไม่ซื้อดิ ไม่ซื้อ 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 บ่มีบ่มีบ่ซื้อบ่ซื้อ บ่ซื้อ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  จะเล่น ต้องเล่นอันไหน หรือต้องเข้าในนี้ นี่เลย Yeah, very nice.
Sub-Zero.
ไม่เอาอ่ะ จะเพเลย เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ มันให้แทนตัวใช่ไหม ถ้าเราไม่แทนล่ะ
Sub-Zero.
Sub-Zero ไม่เอา มา โอ้โหไม่ภาพเปิดยังสวย เอาไว้ไหนไว้นี่แล้วกันนะ ถ้าไม่บังนะครับ ขอโทษด้วย ขึ้นขึ้น โหปับปับปับ เปลี่ยนตัว
Too easy.
โอ้โหโอ้เย่ โอ้โหโอ้โห ขึ้น เอามันฆ่ามันฆ่ามันอันนี้เลย ทุกความเร็วเอาอีกพลาด แต่ก็ยังดี เอ้ย เป็นตัว เจ้า ใช้ท่าหน่อยเอาเลย เลือดเลือดเลือดโอ้โหร้อนโอ้โหเหยียดเขตร้อนร้อนมือเนื้อ นิ้วร้อนเลย โอ้โห เย็บ จัดต่อยเอ้ย เชอะเชอะเชอะฮะ โอ้ยแข็งเลยแข็งแข็งแข็งผู้หญิงแข็งไม่ได้ นี่ ปั๊บจ้านะนี่นี่ กดเอาท่าหน่อยชับโอ้โหต้องกลางตายครับผม ไม่เหลือซาก ฮะ ได้ตังค์มาอีก 1,000 โอ้ขอบคุณครับ Yeah, very nice.
ต่อ ต้องไม่เลอะละ ลดละเลอะละลุลีนี่ตัวอะไรเนี่ยยังกับสไปเดอร์แมนร่างเขียว เจ้าเยอะไฟ เยอะ มึงกันเหรอกันไม่กันเก็บไม่ให้กัน นี่ เปลี่ยนตัวก็เปลี่ยนเป็นนี่เอ้ยเอ้ย นี่แน่ โอ้ยไม่โดน มาท่าหน่อย อู้พลาดเราไม่รู้ว่าตัวนี้มันคือท่าไหนไงครับ ไม่จับพระเหมือน ไม่ได้กินไม่ได้กินบอกเลย ปั๊บปั๊บก็ไม่ได้กิน ลงปั๊บ แม่สาวน้อยเป็นไง เจอแม่สาวน้อยหมัดอู้พลาดพลาดร้อนอ่ะนิ้วร้อนตรงเนี้ย ไม่อยากจับแรงเลย อย่าวาร์ปมาเฮ้ยเอาถ้าไม่ตายใส่แค่นี้เองมาแค่นี้แหละ อย่า ฮบเจาะเจาะ จุ๊บโอ้โห แทบกระอัก เจาะเจาะเจาะเลื่อนเข้าปั๊บก็ให้ไม่ต้องกันทำไมนี่ไม่ต้องบอกโอ้ยพลาดอีกแล้ว very nice ไม่ตายสักตัวสงสัยยังอันนี้ยังขั้นแบบ ไม่ค่อยเทพมั้งเนี่ย ยังไม่ค่อยโหด ต้องไปเรื่อยๆต้องไปเรื่อยๆข้ามขั้นเลยได้ไหมมาขั้นนี้เลยได้ไหมเฮ้ยได้เว้ย อยากโหด แจ๊บแจ๊บแจ๊บฮ่า มึง มาสู้กับพี่ผิดตนละน้อง ตายยากจังตาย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 ยากตายยากตายเย็นตาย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 ยากตายเย็น โอ้โหเฮ้ยใครเนี่ย พี่หนุ่มล่ำบึก เจอกับพี่แห้งขายด่างป้าว โชะเอาให้แปะรอเรารอเขาไงเผื่อมันจะเกิดอะไรขึ้นไหม นี่ พี่นี่ ไอ้หนุ่มหมัดเมาชอบชอบ พี่ขอแทงหน่อย มันแทงแล้วก็หลบกูก็เปลี่ยนเหมือนกันเปลี่ยนเป็น นี่แน่ นี่นี่นี่โอ้โหนี่นี่ นี่แน่ ใส่ท่าอีกโอ้โห ปั๊บปั๊บปั๊บ เหลือกี่ตัวแล้วเนี่ยเหลือสองเหรอ มาช่วยหน่อย อาจารย์ปิ้วโอเคไปละบ๊ายบายไอ้สัตว์เอ้ยมาแค่นี้ ตัวกูเนี่ย <laughs> มันก็ตัวที่สู้อยู่ดีว่ะ ขึ้น ไม่ได้กินพี่อีกแล้วครับผม มันแท้เหลือเหลา มันเหลาเหลือแท้ ไปต่อกัน อีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่ง ลงปั๊บเปลี่ยนตัว จุบจุบจุบ ชะ เครื่องพับพับพอให้ ไม่ได้กินบอกเลย ผู้หญิงมาสู้ดีกว่าผู้หญิง ชอบ เดี๋ยวต้องมีตัวเซ็กซี่กว่านี้ ใช่ฮ่า ฮึบต่อยรั่วจ้ะ โอ้ยเกลียดตรงเนี้ยร้อนนิ้วอ่ะ โอเค จ้ะจ้ะจ้ะ นี่อะไรกดหน่อย นี่คือ อุ้ยอุ้ยโดนโดนอุ้ยโดนเกือบตายต้องไปพักก่อน เกือบตายเกือบตาย ลง เชื่อยัดลงตัดคอ จุยท้องปักกึก ไม่เป็นไรเลยเหรอ เอาอีกดอกนึงไม่ต้องขยับอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆโอเค เอ้าจัดอีกโอ้ไม่ สวนเอาคืนไปทำเป็นเหมือนกัน มาช่วยหน่อยโอ้โหชนะครับผม โคตรมาเทอร์คัมแบ็กนี่มันเลยนะ มันแท้เหลือหลาย มีอะไรให้เราอัปเดตบ้างไหม หนึ่ง มีตัวเดียว นี่อะไร นี่แล้วไง จะปลดล็อกนี้ยังไงต้องสู้นี้ให้จบใช่ไหมโอเคงั้น ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมเท่านี้ก่อนนะครับก็เจอกันใหม่ part หน้าก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย